Temkoot สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะอยู่กับเทมโปอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาทำนมหวานค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะเทนมลงไปในแก้วเลยนะคะ นมนะคะเราจะใช้ 150 มิลค่ะ ค่ะเมื่อเราเทนมเสร็จนะคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งไป1ช้อนค่ะ ค่ะเมื่อเราใส่น้ำผึ้งไป1ช้อนเสร็จนะคะ เราก็จะคนให้นมกับน้ำผึ้งเข้ากันดีเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราผสมนมกับน้ำผึ้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ รสชาตินะคะก็จะเป็นนมปกติเลยค่ะ แค่มีความหวานความหอมของน้ำผึ้งนะคะ ค่ะก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะหนูก็จะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ